นี่คือสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของการประหยัดน้ำมันและแก๊ส saveplus แรงขึ้นประหยัดขึ้นกว่า 20%โดยไม่มีการตัดต่อแก้ไข ดัดแปลงที่ส่งผลต่อการรับประกัน saveplus ตอบสนองทุกความต้องการดีเซล เบนซิน common rail แก๊สผ่านการติดตั้งใช้งานจริงในบุคลากร ตำรวจ ทหาร ข้าราชการกว่า 5 ปี กว่า 400 หน่วย saveplus เป็นกล่องวงจรไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนในท่อไอดีทำให้เผาไหม้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เห็นผลทันทีหลังติดตั้งเบนซิน แก๊ส มีน้ำออกท่อไอเสีย เครื่องเรียบ รอบลด ลองขับอัตราเร่งดีขึ้นทันที ดีเซล และ common rail กลิ่น ควัน ลดกว่า 80%เครื่องเรียบ อัตราเร่งดีขึ้น ท้าพิสูจน์รถดีเซล ออกตัวเกียร์ 5 แค่ค่อยๆ ปล่อยคลัตช์โดยไม่ต้องกดคันเร่ง เราให้คุณพิสูจน์แล้ววันนี้ ไม่เห็นผล คืนเงินภายใน 15 วัน
ตภัณฑ์ของคนไทยเพื่อคนไทยชิ้นนี้นะครับ saveplus ครับติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยละกันนะครับ